เครื่อง Brother All in One ตัวนี้ มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็มีถาดใส่ A3 A4 มีให้2ที แล้วก็ข้างบนก็สามารถที่จะใส่พวกกระดาษเพื่อที่จะ Copy แล้วก็ตรงนี้ก็สแกนได้ ด้านหลังก็ใส่กระดาษแบบย่อยได้อีก อันนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ก็ปิดไว้ ส่วนด้านหลังถ้าเกิดกระดาษติด เขาก็จะมีเปิดให้เคลียร์กระดาษได้ สำหรับตัวหมึกของเขาจะให้มาเป็น4ตลับนะครับ ก็มีสีดำแล้วก็สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนหมึกก็เปิดตรงนี้ หน้าจอก็จะขึ้นบอกวิธี เขาให้ดึงถาดหมึกออกมา ตรงนี้นะครับจะเปิดได้2สเต็ป ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นสแกน และตรงนี้จะมีที่ให้เปิดอีกชั้นหนึ่ง โอเค อันนี้สามารถที่จะเคลียร์กระดาษได้ แล้วก็ตลับอุปกรณ์เก็บตรงนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็กด next โอเค เขาให้ใส่ตลับหมึกสีดำก่อน แกะออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ สีดำก็รอเขาเตรียมสีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะถามว่าให้ใส่กระดาษ เราก็ดึงออกมา ตัวนี้ถ้าเป็น A4 ก็คือวางเข้าไปได้เลย ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ แต่ถ้าเป็น A3 เนี่ย เขาจะตรงนี้นะครับว่าให้เลื่อนขยายออกมาได้ แต่ต้องวางเป็นแนวตั้งครับกด start มันก็จะเป็นการทดสอบสีนะครับ